วันนี้เราจะมาต๋ำหมะหนุนกั๋นนะเจ้า เริ่มจากเอาหมะหนุนมาต้มนะเจ้าสักซาวนาทีเนาะ ยิ่มผ่อว่ามันสุกแล้วเราเอามาต๋ำ เราเอาหมะหนุนมาซอยเป๋นกุ้มนะเจ้า แล้วก็เอามาต๋ำ เราต๋ำหมะหนุนเสร็จแล้วเราก็มาผ่ามะเขือส้มน้อยนะเจ้า แล้วเราแล้วก็มาซอยใบมะกรูดนะเจ้า ให้เป๋นฝอยย่อยๆนะเจ้า แล้วเราก็มาต๋ำน้ำพริกนะเจ้า เราจะใส่ข่าตวยสักสี่ห้าแว่นนะเจ้า น้ำพริกเหลือกแล้วนะเจ้า แล้วเราก็มาตั้งกระทะนะเจ้า ใส่น้ำมันรอจนน้ำมันฮ้อน แล้วเราก็ใส่น้ำพริกนะเจ้า ตี้เราตำไว้ตะกี้ คั่วจ๋นน้ำพริกหอมจ๋นเรารู้สึกว่าใค่อยากจามนะเจ้า แล้วเราก็จะใส่จิ๊นหมูนะเจ้า คั่วจ๋นหมูสุกนะเจ้า คั่วจ๋นหมูสุกนะเจ้า จ๋นหอมน้ำพริก แล้วเราก็ใส่หมะหนุนนะเจ้า ตี้เราตำตะกี้ เราจะใส่น้ำไปหน้อยนึงนะเจ้า แล้วเราก็คนนะเจ้า คั่วจ๋นเข้ากั๋นนะเจ้า คั่วจ๋นเข้ากั๋นนะเจ้า จ๋นแห้งเนาะ แล้วเราก็ใส่มะเขือส้มน้อยตี้ผ่าไว้นะเจ้า คั่วจ๋นแห้งดีนะเจ้า แล้วเราก็ปิดเตาแก๊สเนาะ แล้วก็ปลดหม้อขาง แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนะเจ้า คนหื้อเข้ากั๋นนะเจ้า แล้วละเจ้า ต๋ำหมะหนุนเจ้า